การเกิดใหม่ของจักรพรรดิเกรียน ตอนที่ 34 ความเดิมตอนที่แล้ว หลังจากที่ปู่ฟ้านได้บอกให้นักเลงพวกนี้ไปเรียกซานหูมาพบเขาเดี๋ยวนี้
หลังจากนั้นภาพก็ตัดมาที่ลูกน้องของซานหู ลูกน้องซานหูได้พูดขึ้นมาว่า ในที่สุดลูกพี่ก็มา แล้วซานหูก็ได้เดินลงมาจากรถแล้วพูดขึ้นมาว่า เออ แล้วไอ้หน้าไหน มันกล้าทำกับแกวะ แล้วลูกน้องของซานหูก็ได้พูดขึ้นมาว่า มันอยู่ข้างบนครับ แถมยังสั่งให้พี่รีบไปหามันด้วย
หลังจากนั้นซานหูก็ได้พูดขึ้นมาว่า ขอฉันดูหน้ามันหน่อยสิ ใครกันในจิงโจวที่กล้ามาพูดแบบนี้กับฉัน จากนั้นภาพก็ตัดมาที่ปู่ฟาน ปู่ฟานกำลังนั่งกินไวน์อยู่ หลังจากนั้นก็มีคนถีบประตูเข้ามาและพูดขึ้นมาว่าไอ้สารเลวหน้าไหนที่มันกล้ามาดูถูกซานหูคนนี้ หลังจากนั้นลูกน้องของซานหูก็ได้เดินเข้ามาพูดว่า ลูกพี่ไอ้หน้าจืดนี่แหละที่กล้าจุดๆๆจากนั้นซานหูก็ได้ต่อยไปทีนึงแล้วก็พูดขึ้นมาว่าหุบปากเดี๋ยวนี้ จากนั้นซานหูก็ได้พูดขึ้นมาว่าคุณชายจั่ว แล้วลูกน้องของซานหูก็ได้พากันตกใจแล้วก็พูดขึ้นมาว่า
อะไรกัน ทำไมลูกพี่ถึงคุกเข่าแบบนั้น เราไม่ได้ตาฝาดไปใช่ไหม มันเกิดอะไรขึ้น
จากนั้นปู่ฟานก็ได้พูดขึ้นมาว่าซานหู พวกนี้เด็กแกหมดเลยงั้นเหรอ จากนั้นซานหูก็ได้ตอบกลับไปว่า ครับ จากนั้นปู่ฟานก็ยังพูดอีกว่า เห็นแก่หน้าซูเทียน ฉันจะไม่เอาเรื่องแกในวันนี้ แต่ทีหลังแกต้องดูแลลูกน้องให้ดีกว่านี้หน่อย หลังจากนั้นซานหูก็ได้พูดขึ้นมาว่า คุณชายจั่วเรื่องในวันนี้ผมผิดเอง ท่านรอสักครู่นะครับ จากนั้นซานหูก็ได้ลากลูกน้องของเขาไปแล้วก็พูดขึ้นมาว่าละลูกพี่ ผมผิดไปแล้วครับ แล้วซานหูก็ได้พูดขึ้นมาว่า มึงรู้ไหมว่าวันนี้มึงเกือบทำกูซวยแล้วไอ้สัตว์ แม้แต่ท่านซูยังต้องระวัง เวลาอยู่ต่อหน้าคุณชายจั่ว แล้วมึงเป็นใครฮะ แล้วซานหูก็ได้เดินออกมา พร้อมกับเสียงข้างในพูดขึ้นมาว่าอาก มือฉัน จากนั้นซานหูก็ได้เดินถือมีดมาพร้อมกับเลือดที่ยังหยดอยู่และคุกเข่าลงต่อหน้าปู่ฟ้าแล้วพูดขึ้นมาว่า คุณชายจั่ว ผมได้ตัดนิ้วเด็กของผมไป2 นิ้วแล้ว หวังว่าคุณชายจั่วจะให้อภัย หลังจากนั้นปู่ฟานก็ได้เดินเข้ามาพูดว่า ฉันไม่ใช่คนโหดเหี้ยมขนาดนั้น นายทำแค่นี้ก็พอแล้ว จากนั้นซานหูก็ได้พูดขึ้นมาว่า ขอบคุณคุณชายจั่ว แล้วก็คิดในใจว่าโชคดีที่เรื่องจบแค่นี้ ถ้านายท่านรู้แล้วก็นิ้วของเราคงโดนตัดทิ้งแน่ หลังจากนั้นปู่ฟานก็ได้พูดขึ้นมาว่า จริงสิ ฉันเองก็ไม่ได้พบคุณฉูมาหลายวันแล้ว เขาสบายดีไหม ซานหูก็ได้ตอบกลับไปว่า เออ คือว่าช่วงนี้นายท่านก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วปู้ฟานก็พูดขึ้นมาต่ออีกว่า งั้นเหรอ งั้นไปหาเขาเลย ฉันมีเรื่องจะคุยกับเขาพอดี ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับจักรพรรดิเกรียนตอนที่ 34 ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ